นี่ทุกคนมา ยังอยู่ในตลาด อ้ำคำเกิด หลักซาว
เอาพอโลอยู่บ่ดูครึ่ง เอาเอาเอา
สบายดีน้องกาโตะ
ครึ่ง แม่นบ่
จักแหละ เดาเอา
จำซื้อบ่ได้ล่ะน้องซื้ออย่างนั้นนะ กาโตะ
ไหนเขาเขาเห็นเห็นแต่ในคลิปเห็นตัวจริงแล้ว
กาโตะ เอาอันนี้เนี่ย
น่ารักจังเลยน้องน่ารักมาก
เอาครึ่งโล
ทำงานอยู่ใช่ไหม โอเค
ครึ่งโล
เอาอย่างนี้ซื้ออย่างนี้
แตง
ซื้อไปแตงให้น้องมา
ใช่
อืม
หนาวหนาว นี่ ครึ่ง
หากก็เลิกเรียนบ่
ซอยจุ
อืม
หาก็เลิกเรียน เดี๋ยวเราบ่ทันวาง
อืมไม่เป็นหยังเรารอได้ เอาแตง มาละ ห้าน้องกาโตนี่เพิ่นขายผักเด้อทุกคนเบิ้งขายครบทุกอย่าง
หนาวหนาวหนาว
กะลงกะหล่ำพริกเพิก ถั่วมันม่วง เฮ้ยบ่แม่นมะเขือม่วง
มันม่วงเลย
<laughs> มะเขือม่วง หนาว หนาวอยู่บ่ หนาวบ่
ไอ้ไอ้ลืมไหมน้องอยู่มมใดนะมสาม
แม่นละ อืม
อยู่มสาม
เอาทอง สิบพัน
สิบพัน ครึ่งโล
สิบพัน โอ้ยอากาศเย็นเด้อทุกคนมื้อนี้เย็นขนาดเลยหลักซาวนี้แบบอากาศหนาวเนาะ
เออ ครับขนาด เอา
แล้วบ่
ได้บัก ได้บักแตงแล้ว
โอเค อุดหนุนน้องแล้ว ให้เลยเจ้าขอบใจเด้อ
โอเคอันเนาะบายบายไอ้แน่เด้อบายบายไอ้เนี่ยบายบาย
บายบาย
มาทุกครั้งเจอทุกครั้ง
หนาว โอเคยัง
อืม
แล้วบ่ไปเด้อบาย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 ขอบใจเด้อขอบใจ
ไป
หลักซาวนี่ทุกคน อ๋องามขนาดเลยพุ่น อันนี้ตลาดนะตลาด สวยงามจริงๆเด้อ ซื้อมักสลีถุงเท่าไหร่นะ
เบิ่ง ไฟล่าเป็นดาว
ว้าวน้องดาว
โอ้สิวบ่แม่นไฟ
เราซื้ออย่างเจ้านี่ เพชร
อย่าอย่า
โอ้
โอ้น้องเพชร
โอ้อย่าพาซื้อ
เพชรติดดาว
น้องเพชร
อยากเข้านำก่อนเน็ตเอ้ยมันบ่ดี
<laughs> น้องเพชรน้องเพชร
น้องเพชร
ขายคู่มือบ่อยู่นี่บ่ อ๋อ น้องเพชรแม่ค้าขาย มักสลีต้ม เนาะ ฮะ ขายหนังบ่
ต้ม ต้มตีน
ฮะ
<laughs> ต้มตีน
ทำไมพูดไม่เพราะเลยอ่ะ <laughs> อ่าต้มตีน
เขาก็เฮ็ดตีนเทะเลออยู่
โอ้ อืมตีนงัวบ่ ตีนหมู หู หูหมูโอ้ โอเคขอบใจเด้อบายบาย
อืมเอาละ อะ
มักแตงดีเด้บ่ให้มักแตงเออ เออล่ะ
เอามาใส่ถุง
เอาแล้วบ่เอาแล้วเมื่อ
<laughs> ซื้อเลยบ่เอา
พุงมักแตง
เอาเจ้าจะกลับมาอีกอยากเห็นคนหน้าอยากเห็นคนงาม
<laughs> นี่
อยากดูหน้าเธอตลอดเวลา
สรรหาสรรหาคำมาเว้า จะไปซื้อเครื่องอยู่ทางไหนซื้อเครื่องขาย
สมัครกับสร้างนครหลวง
นครหลวง
แม่
อืม
อันน้อยสติเขาลบตัวนี้บอกหรือว่าจังได
บ่บ่
บ่ลบบ่ลบ
ไม่เลย เราสิโอน หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันเท่าใดหลายนะ
หกหกแสนสี่โอเค
ห้าสิบพันบ่
ใบน้อยบ่มีบ่เอ้ย
ใบเพิ่นขอเปลี่ยนใบ
ใบซาวใบห้าสิบจักสองแสนบ่มีบ่
เรา
ได้ได้ได้ไปเป็นยัง
โอนบัญชีไทยบ่ได้
แม่นเอ๊ะบ่มีบัญชีไทยนะ
บ่ว่าโอนที่ละ ห้าสิบพันเนาะ
นอนเราได้กินมื้อนี้น่ะขนมคือเดียว เอ๊ะบ่แล้วบ่ได้ ต้องได้กิน ลูกบ่เมื่อยล่ะโดดตะโดดมันกลับมากิน
บ่
เคยกินหรือเปล่า เคยกินไหม เคยกินบ่
จะบอกนะปีเตอร์กินเครป จัดไปปีเตอร์
เอา ใส่ยังครับ
เครปเครปญี่ปุ่นอยู่ทางเมืองคำเกิด อ๋อเค้กญี่ปุ่นเครปญี่ปุ่น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบิ่งละเฮ็ดปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ไปกินอยู่เย็นเป็นผู้บะเกียน เก็บเก็บไทย เขาก็เลยงงเอา เอากับบ้านกับเจ้าเอากับลองเก็บญี่ปุ่น ไปที่เย็นเป็นผู้
ราคาคือเก่าซาวพันกีบ
สาวพันกีบ
เอาบ่เจ้านะผู้ถ่ายรูป
ฮะ ถ่าย
ผู้ใหญ่กุ๊กไก่อะมาถ่ายประจำ
บ่
มายังไหนถ่าย
เราซื้อแนวใดเราคนขายนี่
เด้วายหาเนี่ย สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮะบ่แม่น <laughs> คนละจะสาวน้อยขายเคฟ เมืองคำเกิด หลักสาว
อันสแกนเด้อ
เปลี่ยน
โอ้ย จะหลุดมือสองอัน
อันนี้มันคือแจ่วเราสามารถจะใส่ใส่หรือว่าเนี่ย ไส้หวาน
เพิ่งรู้นะว่านุ่นมักกินของแบบนี้
ทำไมอ่ะ คือคือกระไปเตี้ยทำมาแก่ฮะ
<laughs> แบบแล้ว มีมังละแน่นวิธีจา
อันเมื่อดังเนี่ย
<laughs>
แก่เยอะเตี้ยเตี้ย
โอ้ ทางซ้ายทางขวาอยู่
สแกนไว้หน้า
อาปากเนี่ยเฮ็ด เอียงจักรยานเนี่ย
หนาวหนาว ตลาดตลาดตลาดเมืองคำเกิด อ่ะหลีกรถปะ อันละสิเข้าบ่ อ่ะ โอ้ไอายคนบ่รอไปก่อน เมืองหลักเสิร์ตเออหลักเสิร์ตหลักซาว หนาว หนาว หืม อืม หนาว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  ถ้าหากเป็นชู้รักของเธอ ฉันคงว่า
สเปคเฮานั่นเสื้อขาวนั่นนั่นน่ะหิวถุงนั่นนั่นนั่น เสื้อเสื้อ
ไหนอะ
เสื้อเท่ามาสเปคเฮานั่น
ใช่ นี่เหรอ ไปแล้ว
เมื่อเฮาได้ไหม
โล เอาอันนี้ก็ขอแจ้งเนาะให้บรรดาแขก เฮา เอ่ออยู่อ้อมข้างตลาดเด้อเพราะว่าเป็นอะไรเนาะ